เอาละครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนี่ยนะวันนี้ก็อยู่กับรายการ Slow Time Cash Gaming กับผม Mr. M Slow Time นะครับ กับเกม CrossFire วันนี้จะมาไฟกับคนจีนในเกมนี้กันนะครับ เราจะมา PVP 1 ต่อ 1 แบบดวลปืนกันณจุดนี้เราจะชนะหรือเปล่า โอ้โห VIP 2เวล54ผมเวล11ครับ เนื่องจากว่าตัวเก่า ผมลืมรหัส WeChat เลย ต้องสมัครใหม่ ตัวเก่าได้เวล41ละโอ้ยกูจะชนะเปล่าวะเนี่ย ฮะ อุ้ยอุ้ยไม่ได้แดก ไม่ได้แดกกู อุ้ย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 เอาไปอีกดอกหนึ่ง อะไร52ได้แค่นี้เหรอ อันนี้อันแน่อันแน่ ไม่ทันกูหรอก อุ้ยอุ้ยอุ้ย frame rate ตก ทำไมมัน lag จังเล่าโอ้ยเลือดเหลือ2 HP ชิบหายแล้ว เราจะรอดหรือวะเนี่ย อันแน่ อุ้ย จุ้งเลยครับ จุ้งเลย จุ้งเลย อย่างนี้ต้องเจอสกาเลเก้สักหน่อย เดี๋ยวมาเยี่ยมกับพี่หนู ปุ้ง โอ้โห เอ้ามันเวล54เหรอวะ ดูดิ frame rate มันตกอ่ะ โอ้ย มารอบยิงข้างหลัง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะล่อให้มันมา แน่นอนนะจุดนี้ครับ อุ้ยอุ้ย <laughs> ไม่ได้ยิงกูหรอก เน็ตผมกากด้วยตอนเนี้ยอุ้ย เฮ้ยมันยิงมาได้ไงวะ เฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอฮะ อุ้ยโดนระเบิด โอ้ยลูกท้อด้วย แต่ไม่เป็นไรเราไม่ท้อเราไม่ท้อ อุ้ย เฮ้ย โหชุดเกราะเราไม่มีด้วยอ่ะ แล้ว frame rate มันตกขนาดนี้เลยนะ กระตุกมากอ่ะ ต้องได้แก้ไขกันแน่นอนครับ อะไรแม่คุณอะไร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  ใจไหลเหรอใจไหล เดี๋ยวไส้ไหลหรอก รีโหลดแป๊บ เจอกัน อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจอกันแน่เราอะ ติดอะไรวะ ติดตะลิติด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 ติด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 อุ้ย ดักครับถลักหน้า โป้ง อันเน่ตรงนั้น อุ้ย ได้ใจเอาใหญ่ ได้ใจเอาใหญ่ กูดูเน็ต ถ้าจะเอา 3G ให้ถ้าจะเอา 4G นะครับเอา 3G ให้มันดีก่อน ทุกค่ายอ่ะ จริงๆว่ะ เนี่ย เอากับกูใช่ไหม ได้เจอปืนแน่ เจอปืนเจอปืนเจอปืน เจอปืน yes โอ้54 54เจอพี่ไปหนู โอ้ นี่ขนาดเครื่องกูแหลกด้วยเนี่ย ต้องขอบอกเลยว่า เกมนี้เป็นเกมที่แบบ สุดยอดมาก ไม่มีใครเล่นได้แบบ คนจีนแม่งกากบอกเลย ดูดิเวล54 VP 2ของผมครับเลเวล11 ปืนก็ไม่แลด้วย ให้ตายเถอะ ถ้าใครสนใจนะครับ เกมนี้ไปหาลิงก์เอ้ย ไม่ใช่สิ ไปดูคลิปที่อยู่ใน channel ผมนะครับ ไม่คุณก็พิมพ์ไปใน Google ว่า 4399 คุณก็จะหาแอปโหลดเกมของจีนได้ แล้วคุณก็จะมาเล่นกับผมได้แน่นอนนะ เราจะมาถล่มจีนกันในเกมนี้ เดี๋ยวเจอกันในเกมหน้า เอาละมึงของขึ้นแล้ว นี่ เราจะมาปั๊มเวลกันต่อครับ ณ จุดนี้ นี่ขนาดไม่มีชุดเกราะนะ ไม่มีอะไรแบบ ไม่มีของถึกเลย เราแบบเดิมๆมึงยืนทำมะเขืออะไรกันวะ อุ้ยอุ้ยจุ้ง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 สกานี่แรงสุดแล้วนะสำหรับในเกมนี้ สกาเลเก้แล้วมันไม่ค่อยดีดเท่าไหร่เลยครับ ถ้าเป็น AK47 นี่ ดีดชิบหายเลย ดีเบอรี่บันไลอ๋อโหดูดียิงได้เป็นเบือเลยอะนี่เวล11นะเนี่ยปุ้ม What the อันนี้ไม่เป็นไรกูรอหลอย เดี๋ยวหลอยให้เดี๋ยวหลอยให้ เอ็มจอมหลอยอยู่แล้วเอ็มจอมหลอย reload แป๊บ <laughs> โอ้ตายเป็นเบือตายเป็นเบือดู HP เหลือ80เองตอนนี้ ฮ่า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  โอ้ยตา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 ย ตาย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  ไม่ได้แดกกูหรอกกูบอกเลย มาเล่นกันยีเลยนะครับเกมนี้ เป็นเกมที่แบบ ผมว่าเป็นเกมที่แบบ เป็นแนว FPS ที่มันจริงๆนะ มันสุดๆแล้วเกมนี้ แล้วดูซี่ โอ้โห EXP เพิ่มบันเบิก เอาละครับงั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า see you again เจอกันครับผม ดูหุ่นเธอดิแม่เจ้า หุ่นแบบนี้นางฟ้าชัดๆเลย เจอกันครับ บ๊ายบาย